สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ วันนี้ปอมีของอร่อยมาอีกแล้ว รู้ไหมคะอะไรเอ่ย วันนี้เป็นจีนูนตัวเบลเลอร์เลยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กเหมือนวันนั้น นี่ตัวเบลเลอร์เลย สุกเรียบร้อย อืม แล้วก็อันนี้ แม่มด แม่มดค่ะ อันนี้คั่วเกลือมาเรียบร้อยแล้ว แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ แซ่บ ได้ของฝาก ส่วนตัวเนี้ย เราจะต้องแกะเขา แกะปีกเขาเหมือนเขาก่อน แต่เขาก่อนแกะตอนสดๆ อันนี้คั่วสุกเรียบร้อย ก็แซ่บเหมือนเดิม เพราะอันนี้เขาเป็นตัวเบลเลอร์เลย อืม ติดฟัน <laughs> ทุกคน ไม่ใช่น้อยๆนะ แมงจีนูน ที่เขาเอาใส่แกงหน่อไม้ไงทุกคน แซ่บ <laughs> มีแต่ของแซ่บๆเด้อ แต่ออมเนื้อไว้เรียบร้อยแล้ว ออมเนื้อก็คงยังไม่ได้กิน เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน <laughs> กินแมงจีนูนกัน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะ เขาตัดหญ้าอยู่ข้างๆ เชื่อไหม ทำคลิปเนี้ยเกือบเที่ยงแล้วก็จะอัปโหลดก็จะเสร็จประมาณบ่ายสองบ่ายสาม ขนาดสิบเมกนะคะเนี่ย วันนี้ท้องฟ้าโปร่ง ลม เย็นดีมากเลย อันนี้มันต้องกินกับไอ้นี่เนาะ ส้มตำเนาะ ส้มตำเผ็ดๆเลยอะ อืม แซ่บ เดี๋ยวกินแม่มดก่อน อืม แม่มดก็อร่อย แซ่บอีหลีเด้อ อยากจะขึ้นมากับแม่มด แซ่บจริงๆ จะบอกให้ เราอยู่สกลนครเรา เราได้เปรียบตรงที่เราได้อยากกินพวกของคงในป่าในอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้กินค่ะทุกคน ราคาไม่แพงด้วยนะ แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อ <laughs> อันนี้ของฝาก <laughs> แซ่บอีหลีเด้อ แม่มดกับแมงจีนูน แมงจีนูนรอบนี้ตัวเบลเลอร์นะ ไม่เหมือนรอบนั้น รอบนั้นตัวลูกๆ ลูกแมงจีนูน อันนี้ข้าวคั่วอร่อยมากๆทุกคน ไม่เค็ม แล้วก็ตัวจีนูนเขาจะมันๆ เนื้อเราอ่อมไว้ในกระทะเรียบร้อยในหม้อเรียบร้อย แต่คลิปนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปแล้วนะ เพราะว่าต้องซอยซอยให้เต็มที่กัน ว่าน้ำลายกระเด็น <laughs> อร่อย อร่อยทุกอย่าง แม่มดกับแมงจีนูนทุกคน เดี๋ยวเปาขอตัวไปกินแล้ว ให้แบบเต็มที่ก่อนนะทุกคนนะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะ <laughs> ที่สกลนครมีขายแล้วตรงเนี้ย ไม่ต้องไปถึงฝั่งลาว แม่มดกับแมงจีนูน คลิปนี้อาเปาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามให้อาเปาเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้อาเปาขอตัวลาไปโซยให้เต็มที่กันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ